ทดสอบโม่หิน 8 นิ้วมอเตอร์ 1 แรงนะครับ โครงสแตนเลสนะครับ นะฮะตัวนี้มอเตอร์ 1 แรง ครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นเอามาใส่ด้านหน้านะครับตัวนี้เปิดดูตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับตัวล็อกนะครับ ด้านบนนี้ก็สำหรับใส่น้ำจะถ้าใช้น้ำก็ใส่น้ำถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่น้ำเปิดน้ำตัวนี้ก็ของที่เราจะโม่ก็เอาใส่ลงไปได้เลย นะครับ เวลาเปิดเครื่องให้เปิดหน้าหินแง้มไว้แบบนี้นะครับให้ดูหน้าหินหน้าหิน 8 นิ้วนะครับ สวยงาม เวลาเปิดเครื่องก็แง้มนิดนึงอย่างนี้แล้วก็เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่อง นะครับเนี่ยเปิดเครื่องแล้วพอเครื่องเดินปุ๊บถึงมาปิดหน้า ปิดหน้า แล้วก็มีของปั่นก็เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งหน้าหิน ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อก ตัวนี้เป็น พวงมาลัยสำหรับ ให้แน่นมากแน่นน้อยนะครับ โอเค อันนี้เครื่องใช้งานได้ปกติครับ